ไปกันเถอะพวกเรา เอ๊ะฉันจำได้ว่าด็อกเตอร์บอกให้ไป จำไว้นะ นายต้องไปหาโปเกมอนตัวอื่นๆจับ แล้วก็พัฒนาร่างเป็นร่างสุดท้าย เอจะไปตรงไหนนะฮะ สามตัวนี้นี่มัน อืม เออ มันคล้ายๆกันเลย ไปเลยพวกเราไม่กินอะไรเนี่ย ดื้อเออทำไมถึงสู้กับท่าที่ตัวเองชนะเนี่ย ไม่แฟร์เลย เออกลับมาก่อนพวกเรา พวกนี้ต้องจับไม่ได้ อย่าบอกนะว่ามันเป็นร่างพัฒนา ต้องโทรต้องโทรศัพท์ไปหาด็อกเตอร์แล้ว ด็อกเตอร์ อะไรเหรอ ผมเจอโปเกมอนพวกนี้ เดี๋ยวผมจะส่งทางไลน์มาให้นะ โอเค ตีตีมัน โปเกมอนหายากนี่ จับเลย จับเลย ไม่มีบอลอ่ะ ก็ใช้ Master Ball สิ เออ แต่ผมไม่มีเนี่ย เออ ช่างมันนะ อย่าลืมติดตามชมกันนะครับว่า อะตอมจะรอดจากโปเกมอนสามตัวนี้ได้ยังไง